พี่น้องเอ๋ยเนาะก่อนอื่นก็สบายดี พี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อตอนนี้ก็บรรยากาศแดดห่มลมเย็นพี่น้องเอ๋ยเนาะถกค่อยคำอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยก็สิได้ขอตัวกลับซะแล้วต่อไปนี่พี่น้องเนาะก่อนจะกลับก็จะอัปเดตอีกคลิปหนึ่งพี่น้องให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งว่าตอนนี้บ่าวเทิดกำลังเฮ็ดหยังอยู่พี่น้อง
นะคือว่าเราจมไปกองนี้เบิดก็สิได้หลายนาทีเติบระเบาลิก็ได้ก็ได้ตั้งไว้เลย
ฮ่ากำลังสู่ชีวิต กำลังสู่ชีวิตพี่น้องบ่าวเทิดนี่ฮะ อันนี้แหละคนอยากได้คนอยากมีพี่น้องเอ้ย
หยุดจีฮะ
จูดขี้เหงื่อเป็นขนาดพี่น้องมานี่ฮะ
เอาลีเฮ็ดหยังนะ
ไปใช้สบาย
คนอยากได้ก็สิประมาณนี้แล้ว พี่น้องเอ้ยกินข้าวมีเหือมีแห้งเลยกะทางบ่าวเทิดก็ดีใจมีห้อยยิ้มมี
แต่งตัวแล้วมันเข้า
บอกว่า
ได้ยินเสียง
บ้าน
แม่นเรา
ปากเสียงเว้าได้พี่น้องเอ้ย
เจาะน้ำบ่
เราก็ห้ามความงามคนก็เนาะ
บ่มีแต่ว่าเฮาผ่าน้ำลูกเราไว้โลดเฮาบ่พอเราก็ได้
ภายในแต่เราบอกอารวาสแล้วคุมือเนาะ
บอกว่าให้พ่อลุงโทรหา
เราไปเล่นภาษาแล้ว
สร้างเจาะน้ำหน่อยเด้อ
ได้หรือบ่ได้ให้เราโทรบอกเนาะ
ได้บ่ได้ก็ให้เราโทรบอกเพราะเฮามีเบอร์เราอยู่เด้
เราได้
จะมีเบอร์เราอยู่บ่
มีเบอร์แม่ป้า แต่ว่าพ่อลุงนี่บ่มี
แม่น พอไปบ่เห็นแล้วเดี๋ยวนี้
แม่นเพราะว่าเขาเข้ามาเบิดมื้อแล้วบ่เห็นเราเด้
ทีมงานเก่งจังเลย
ไปถามที่ใดบ่เห็น
จริงเหรอนั่น
อ้าว
มาปรึกษากันอยู่นี่
ไปเจาะน้ำเจาะในอย่างแล้วบ่บ่เด้
ให้บักชิบได้บ่
ให้ไปบอกพ่อแพทย์แบบนี้
หน่อย
สิภาพฟังน้ำพ่อแพทย์เนี้ย
หากผ่านเรื่องได้
เรา เราผมมีเบอร์อันพอลุงเลย
แม่ป้าแต้วเนาะ
จะเอาแบบซีทิศได้บ่เดี๋ยวนี้ฮะ
งาน
เดี๋ยวข้อยสิโทรให้เด้อ
อ่าเจ้าพี่น้องเอ้ยสบายดีทุกคน
โทรโทรเบิ่ง โทรเบิ่งอันนั้น
เลย
ก็อยากน้ำดิ
เด้อ
สบายดีพ่อแผนน้อย
เจ้าบ่ได้มีน้ำบ่
สบายดีจัดโอคนรอ
มามาสองตุกแล้ว
ทีมงานเก่งจังเลย
แล้วหันบ่ได้ตุกเมื่อจักมือ
เมียหายแล้วน่ะ
อ่ะ
ทุกข่อยก็ได้มากก็ยังไม่ได้เห็นด้วยกันก็อย่าเอาไหม
มืออื่นนี่มามืออื่นนี่ท่านสิได้เจ้าน้ำหรือบ่นี่ก็
ถ้าว่าได้จอก็มาแต่เช้าเดี๋ยวข้อยสิโทรถามดอก
เอาเอาคุยเรื่องอาหารเลยคันจอน้ำมาเอิ้น
ขอเจาะนะ
อาหารกับปลาทูป่นแหละชื่อปลาทูมาป่น
ปนปลาทูแล้วบอกว่าอยากแต่ลาบงัว
ฮะ
เออ
เนาะ
ฮะ
งบบ่ได้มีชื่อลาบงัวบัด
สิคุย
งบบ่ได้มี
คุยเรื่องอาหารเลย
คุยไปได้ล่ะ
เอายังมาสู่กันกินแล้ว
ตำบักหุ่งแล้วซื้อบักหุ่งมาตามมื่นนี่หมกทินนี่
ฮะปิดปิดมาปิดมาโอ้โหบึด
มีวะ
โย
บึด
ลายอยู่ดอก
ปิดมาได้ครบก็มีแหละ
เตือนกันละ
เป็นอะไร
เงาเด้อ
เอาเข้ามาได้พุ่นละติดเด้อ
ไปเอามาแล้วโดย
บอกกับไผ
เอามากินกับตำบักหุ่งนั่นวะ
สบายดี จะให้คนเอาข่าวมาบ่
แม่น
มือคนจะเอามาเขา
บาบอนทางหัวจังไข่มาเด้อ
ขั้นว่าได้ทางน้ำบุญบ่
บอกบอส
ไม่ใช่ต้มเป็ดบ่หรือตำบักกินกับตำบักหุ่ง
จะเอามานะ
แต่มึงหุ้ง
ตำหุ่ง
บ่อันบ่จัดโอ
อืม
เลย
ขั้นว่าได้ทางน้ำก้องพุ่นบ่จะเอาติบข่าวมานะขั้นว่าบ่ได้ทางแม่นบ่เอามาบ่
บ่มาก็ได้เนาะ
บอกว่าก็ได้
โอเคขั้นว่าบ่ได้ทางแหล่บ่เอามาพี่น้องขั้นได้ทางแหล่เอามา
พออยู่ตัวน้ำตัวหยังน้ำเพิ่นได้เนาะ
มีบริค่ำบ่ได้
แม่น
เบิ่งน้ำเพิ่นได้ทำหมดแล้ว
อย่างมืออ่ะ
เท่าแล้วพู้นแล้ว
มัน
แล้วเพิ่นแล้วเพื่อเฮ็ดอันนั้น
โดย เอาสิเอาเบิดจะดีบ่บัดนี้ฮะ
พอเจาะน้ำนี่ก็ต้องมุงไหนไปวะมุงไปของมาซิงนี่
โอ้ก็แล้ว แต่ดอกนั่นน่ะ
เนาะ
เสียเอาเบิดอีบ่บ่เทิดบัดนี้ โอ้เอาไปมาสิเบิดบัดนี้ระวังงูเห่างูสากบออกมาได้หาทางในนี่
บ่มึงเทื่อนี่ถ้าว่านั่นนี่มุงไม่มันสิดีเด้มันบ่ถึกแดดถึกฝนค่อยวะ
แม่นแหล้ว
เออก็แล้ว
เฮ็ดชีเสาให้บ่เทิดหาเสาแถวนี้ได้อยู่ดอก
ก็แล้วแต่แต่เหตุแต่ปัจจัยดอกนะ
เฮ็ดคือของอันว่าสวนลูกหาดบ่
อืม
แบบไหนบ่
บ่าวบ่าวพอแผดเห็นบ่
คอยแต่ของเงินเบา
ความมืดตื่นตาทางทีมงานเราก็ยังบ่ได้กลับ
อันนี้เบาสิง
โอ้ของบ่สิงมันคักกูได้นั่นน่ะ
อยู่พี่น้อง
จากบ่
ร้อยเลยของบ่สิงนะ
เนาะมานี่ก็อยู่จนค่ำจนมืด
เอาไป คักๆนะ คักอันแล้วให้เรา
สังกะสีสักหกแผ่นนี่นะ
มาตอก ไอ้เทิดเพิ่นก็บ่ยอม
ห้าแผ่น
แม่นเอาแปดฟุตเฮ้ยเอาหกฟุต
นั่งยอมนอน เฮ็ดเวียกอย่างเดียว
หกฟุตจัก
เป็นแนวไหนเดี๋ยวนี้นะได้ผ้าไหมบ่
หาแผ่นสี่แผ่นหาแผ่นก็ได้แล้วมุงต่างกอก
ฮะ
มีรอยยิ้มใด
ลองไปพันดู
บ่เทิด
เฮากันยังบ่ได้
มันยอนะมันสิฮักบ่ผ้าน้อยโพด
ร้อยเปอร์เซ็นต์ของแท้
แม่นแม่นแม่น
หาเบิ่งดู
มันมันขึ้นมาจากว่าคือเฮือนนี่ได้แล้ว 100%นี่
เปลี่ยนกันพันกับข่อยเด้ มื้อนี้ข่อยความขยันนะส่วนในเทิดพัน
บ่ได้บ่เลยเอ้ยเขาก็วางแผนเนิ่นๆไว้นี่แหละบางเทื่อก็ได้
อย่าเฮ็ดมันนั่นได้เถิดมันสิตกที่หัวเจ้า
พันพันงานไหนล่ะ
ละพัดบอลมันกิ้วมันขาดง่าย
พันแล้ว เฮินแล้ว
ลองพาใหม่นะฮะ
ลองผ้าใหม่เป็นได้จากพอน้องแฝดจับ
ระวังเด้อมันจะหักเด้อบัดนี้เจ้าจะว่าไปชังบัดนี้ฮะพอแผลจัดให้รถบ่ได้อยู่ผ้ากับปังเปิ้งเขา
ตัดหากไปได้บ่เถิด ตัดหากเลยจับงุยแล้วเป็นได้น่ะ
มันเลิก
มันเลิกหักมันใหญ่มันแข็งมันยออยู่รุมนะ
บ่หากตัวนั้นคือกิเลไปทางนั้นได้
ขาดแล้ว
ขาดแล้วเออแสดงว่าหากแก้วเนาะ
คือบ่โยนโยนเอาจ้ะ
อยู่ในญาติงามมันหักในหัว เราจะพันเอาไว้พื้น
เออมันจูมันโผ
มันถึงมันอ่ะ
มันดอกเว้ยอ๋อตก
ควันจะอูดพึ่งบัดนี้
โยโยเอาไหม
หมดเปื้อเนาะ
เออ
อูดพึ่งกับบ่ปานบัดนี้ฮะ
เข้าแล้วผ้าใหม่เนาะ
โอ้ย คนก็แห้งบัดนี้ผ้าก็เข้า
พันปกป้องแล้วแหละ
ไหนวะนี่
ไผบอกขวัญคือไปเว่าข่อยก็หาก็ว่าว่าคันว่าบ่ได้จ้อน้ำบ่เอาเข้ามาได้ล่าเท่านั้น
ไอ้เทิดบ่ได้กี่เดือนมาใส่เบ็ดในนองอีกบ่
นี่เด้ใกล้สิเบิดแล้วเด้นี่
อยู่แถวนี้บ่อึดเด้
ลองเอ้ย
คันจะขึ้น
จะได้มันก็มา
เชเบตนี่จาน
แต่ว่านะ
ช่วงทางข้าวมันสูงมันแห้งไม่ใหญ่ไม่แก่
หืม ตั้งไว้พอบ่
ทั่ว
ผู้ขี่เรือเชเบตเนาะหัวเนาะ
ก็เป็นอันนี้นี่เนาะ
ฟันแห้งแค่นี้
ดินนี่ช่วงที่งามอยู่
งามเลย
มีท่อผ้าผมมีล่าม
เพราะว่า ปลูกผักนี่บ่ได้เกินอาทิตย์หนึงนี่
ผมมีอันล่ามไม้อะนะเป็นล่ามเล็กเบิด
พอกินได้เนาะกว่าเนาะ
น้ำมันโน่นเลย
จับท่านระยะมันรุด
เลยแม่นเพราะว่ามันนับมันซึมกลายไปได้
ดินงามอะหรือบ่ต้องถมมันสูงกว่าหน้าดินตัวอื่น
ตากันเรื่องว่าสิ จอน้ำจอใน
แม่น ขนาดปลูกผักนี่คำมันได้ตั้งนอแล้วนี่
แถว
อาทิตย์หนึงเก็บกินได้เปล่าวะ
แถววางไฟนี่แหละเหมาะนะ
สู้เพิ่งเมาประเภทไม่เงา
เราจะปลูกผักปลูกหญ้ากับปลูกมาแถวนี้แล้ว ได้
งามกว่าดินแถวนี้
งาม
มันนูน
ถามว่างามบ่เลยหรือว่า
เบิดเลย
แบบว่าเฮ้ยเฮ้ยสัมภาษณ์แบบว่า
เจอสัมภาษณ์
เอ้าจะได้มีงบซื้อกระซ้ำบอกว่าอื่น
ฮะนี่แหละ
ให้ว่าให้ไพ่เอาเงินเอาเงินมาให้
ลูก
ไพ่เอฟซีฝั่งไทยบ่
แม่นเพิ่นเป็นไทย
งบชื่อกระทามบ่
ให้ให้เอา
คือได้ยินว่างบชื่อกระทาม
กระชามยังล่ะ
ส่ง
ชามใส่ลาบงัว
เอาว่ากระทามชักเครื่องบ่แม่นบ่
แล้วไปชื่อชื่อเข้าไป
งานชามใส่ลาบงัว
อันจะว่าสองใบไปเนาะไปเนาะ
เดี๋ยวเว้าลิสิสำได้มือเด้อครับกระชามไงถือช่อยเด้อคันเว้าลิชื่อมาเด้อ
ไปเรื่องไหน
อาสาถือสร้อยดอกนี่นะเนาะพ่อแม่
พอมีอยู่อันงบนะฮะซื้อซื้อไปทำใส่ลาบงัว
ลาบงัวมันมีงบมันมีแต่กระซาม
เรียกกระทาม
พอน้องเป็ดจัดลาบงัวไปดิเนาะ
เออจอน้ำเอิ้นให้ได้สิได้กินจ้ะ
กินตำหุ่งแล้วมาใส่ตำหุ่ง
ตำหูเคยไปแล้วเนาะ
แม่น ตับหูเรากินได้
ใส่ตำหุ่งแบบตำเผ็ดๆนั่นจังหน่อย
เฮียบอลเหียกินแต่ลำงัว
ค่อยแซ่บลาบงัวเลยเนาะ
โยโย่สิลงได้ทางนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าไปเด้เฮียบอสมาพี่
เก็บไว้ดังไฟ
เจาะ
อึ๊บ
หนึ่งข้าว
ขอโทษอย่าปล่อย
พัฒนามันเน่ฮึบเอาเจ็บๆเลย
เจาะ
เก็บละ
เจาะน้ำมาเอิ้นแล้วสิกินตำหุงแล้วเจ็บท้องแล้วเจ็บกระเพาะพร้อมแล้ว
ขอโทษพันทางนี้ไปวะ
เยอะน้ำก็อยากกินลาบงัวเบิดงบประมาณที่ลาบงัวเลยเด้อ
พฤติกรรมบ่
ลาบงัวนะงบประมาณมันบ่ได้แพงนะสมมุติสองโลก็สามแสนหนึ่งห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทเป็นได
ซื้อสุค่อยกินดีกว่า
แพงได้เปล่าบอสได้นะ
ห้าร้อยบาท
ข่อยคิดอุ๊กคิดคิดตั้ง
เจ้าต้องคุยกับช่างยอดน้ำเด้อขอลดได้บ่จากห้าร้อยบาท
เออ
พอได้พอได้ซื้อรับซีนมาชูเจ้ากินที่บ่
สิชื่อ สิชื่อชินงัวมาลาบบ่
แม่น
อ๋อต่อน้ำคลองอันนี้
เดี๋ยวเขากินหยังก็กินไปแล้ว
กินได้
แม่น
เดี๋ยวซื้อมี่มาไว้ลวกบ่อยบอด
กินได้
มันบดแซ่บปานใดเด้
ซื้อมี่มาไว้ชด
มันแซ่บในไหน
พัดทางหนามันน้ำมาเถิด
แต่ว่าจิคัก
บ่เถิดพัดทางหนามันน้ำ
สิกินมีให้แล้ว
จะลง
ข้อยเป็นอยาก
คักเนาะ
เนาะ
ลาบงัว
แต่ไปเฮ็ดเทือนทันหมอยังกินมี
เออบ่ได้กินลาบงัวจักมื้อ
ไม่ได้กินลาบงัวจักมื้อ
แม่น
เดือนหนึงเต็มๆค่อยกินมี่นะ
อันนี้
เว้าไปก็ได้กินอยู่เด้ลาบงัว
กินแล้วงวดเท่าเดียว
เพิ่นพากินมีวะตอนนั้นฮะ
ลาบงัวได้กินอยู่เพื่อนไม่แนวแล้วดีว่ะ
เฮียบอส เฮียบอส
ฮะ
เป็นหยังคืออยากกินแต่ลำงัวแห้งแค่นี้ฮะ
เรื่องมันแซ่บเนาะ
ไอ้บอกว่าปืนท้องมึงปะ
อ้าว
บ่แล้วโซนออกโซนออกนะ
ขออนุญาตเปิดช่องมึงบอบอสมึงเนี่ยช่องใหญ่แห้ง
จำหมูพัน
ว้าว่าดอก
ระวังว่าบอส
ไอ้เบิ่ง
บ่หยอกบ่
ออกออกออก
หักแล้วบอบอส
หัวกันไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอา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 
บ่บอกบ่ได้หัวพี่น้องเอ้ยหยอกกันไปน้ำถือสาเด้อพี่น้องซี
แค่ไอ้คือชาว่าอยากลาบงัวเนี่ยไปอยากอะไรครับ
อ่า
เนาะ
ไว้ดีเจ้า
จังไหน
อ๊บอ๊บโอ้เธอระวังดิ
เอา อึบอึบ
ออกได้เถอะเลย
อ๊บเธอออกดิ
เอาเอาเอา จับแบกไปเลย
เว้ยก่อนคิดว่าสิลงเอง
เอาไว้เป็นค่อย
เอ
โอ้ย
ใช้ยามันก็ได้
อ
มันจับแบกแล้วนะ
จับแบกไปว่าจุไพ่หนึ่งข่าวเฉย
กกยอปะ
เอ อตัว
กันกกยอแล้วมันยอมันยกต่างลุกลุกขึ้นขึ้นลุกลุกมันกินบ่บกจกบ่ลก
เอา
เออจูดถิ่มเลยบ่ยอมจะไว้อีก
บอกเอาเอาอันเอาตัวน้อยมันออกก้อนแล้ววะ
ทางเฮ็ดแท้บ่ต้องแพทย์
ฮะ
คำสั่งแกบ่
บ่หรอกก็แล้วแต่แล้วก็ก็ว่าจูดนี่ให้มันเบิดอะนะเพราะว่าไม้มันเปียกหลายเด้เขาจะจูดให้มันเบิด
เราเอางานน้อยมันออกก้อนเราจะเอาไปอยู่
นี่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 ท่านเจ้า มาเบิ่งอันนี้มา
เมียงนะ
นี่
สิบอกเลขบ่
อยากให้มันแปดนี่แล้วข่อยก็ได้
มายังนี่ บ้านเจ้าอื่นมายังนี่
เอ้า ยังนะ
ดีเจภูมิกินนะนี่
จำนี่จำนี่จำนี่
อืม
มันหยัง
อันนี้แล้วมันว่า บ้านนั้นนะเขาฮักฮักฮักงามมันนี่
จับดูวางไพ่
ให้ให้ลูกลิ้น
มันหยังอันนี่
ฮักงามมันออกแล้วให้ให้ลูกลิ้นแต่ตัวแหลมนี่บ่ฮัก
วางไพ่จับดูฮะ
มันตอดมือเอามา
โอ้ยขอจับบ่ได้เด้แมงนี่นะแมงงงแง่งนี่
ให้กล้าเอาตอดชบเอา
ยังไง
นู้นมันใช่เอาไว้
มีแต่อันเฮียบอสนั่นแล้ว
ลองมึงต้องไผ่กล้าตอดชบ
อันนี้นะเขาเห็นดีเจภูมิกินนะ
เห็นหลายคนอยู่ในคลิป
ข่อยก็กินคือกัน
ลองดู
เฮ้ย
อยู่จี้คนไหนบ่แม่นสิกินดิบ
ให้มันสุกก่อนเนาะ
ตอนยังน้อยน่ะ
หรือว่าเอาเมนูมาจัดอันนี้บ่ให้บ่บดนะมื้ออื่นนะ
บ่กินได้อีหลีบ่เบื่อ
เริ่มเครียดแล้วข่อย
จี้เด้
เขาเอิ้นว่าเป็นกุ้งนะกุ้งโคก
เออ
อยากลาบงัวอยู่คือมีอะไรต้มเนาะตุ๊
อันนี้ตะกี้พากันจี้กินตอนน้อยๆ
กุ้งโคก
มันตอดได้บ่ลี
เฮียบอส
ถ้า
ค่ะเลย
อยากกินลาบงัว
มันตอดนี่ลิ้นโปได้
บ่ยาก
ใช้บ่อยากลาบงัวเนาะไอ้
ย่ำขี่ทานไฟเพิ่นเว้า
เออมันตอด
เทิด
ง่าย
ตีนตอดมือก็อย่าดิ้นโปดิ้นเข้าปากรถ
มึงถามไอ้เทิดก่อนจะอย่างยังไอ้เทิดว่าได้ไป
อยากแล้วลาบงัวเนาะ
ต้องเห็นผ่านไฟเด้
กินไหน ต้องกินไหน
กินผ่านไฟนะ
จะให้เว้าเด้อนั่นเด้อ
ฮะ
พอแพทย์จะพิจารณาดูได้
ฮะ ค่อยก็คือกันนั่นแหล้ว
คนของเจ้านี่คนของเจ้าได้ยินไอ้เทิดกับบับวัดนี่
อยากกินลาบงัวยังมาถามว่าอันบอเธอจะกินว่าลาบงัวว่ะบอบอส
มื้ออื่นเนี่ยไข่มาสองหน่วยจ้ะต้มแล้วผูกแขนให้เพิ่นเยือนเชี่ยวกันเลยแต่ว่ามักรับเมื่อสองคนเลย
เจ้าของไข่ก็เดียวไข่ไปแก้ซะเนาะ
คันสมมุติอันข่อยซื้อมาบ่มีผู้อยากนะบ่นี่
ข่อยและอยาก
อยากอยู่ดอกค่อยกินขั่วเอาค่อยกินขั่ว
ยากอยู่แล้ว ไปกินกัวกินดิบบ่ได้
ข่อยและอยากดุ
เจ้ามีงบบ่บ่วัด
บ่แล
ย
เอ้
ว
าย
เอ
อ้
ยข่อยอยากให้ข่อยกินน้ำในเนื้อเฮียบอสเด้อ
บ่มีผู้กินมีแต่ผู้คั่วไผสิซื้อเนาะ
เฮียบอสให้ข่อยกินน้ำเลยเด้อใ
ฮะ
ค่อยกินดิบค่อยค่อยบด
ห้ข่อยกินน้ำเลยเด้อ ยินบ่เฮีย
ฮะ
ให้ข่อยกินน้ำเลยเด้อเฮียมื้ออื่นน่ะจะเอาข้าวมาดอก
บ่แล้วข่อยบ่ได้มีงบให้เว้าลีพู้นแหล้ว
บ่โอให้ข่อยกินน้ำเลยเด้อ
เอานี่มีแต่งบจำมึงห้อง
งบ งบตำบักหุ่งเบาลี
ตำหุงให้ข่อยกินน้ำแน่
พังมาแต่เฮือนเนาะ
แม่
โอ้ไม่ป้าแล้วย่างสบายมันมีผู้ทางทางให้เออยิ้มไปเป้ยพี่น้องผู้ทางน่ะ
มีชาวบ้านบ่เชื่อเด้
เอ อ
บ่เชื่อว่าได้เฮือนแล้วขี่รถมาเบิ่ง
โอ
แม่นแม่น้ มื้อเช้านี่เนาะบ่าว
แม่น
ชาวบ้านเพิ่นบ่เชื่อ
แม่น
บ่คิดบ่ฝันบ่
ชาวบ้านเรา เราว่าแต่เก่านั่นขี่รถออกไปส่งเมียอยู่ปากทางขายเครื่องตลอดได้ยินทุกคนว่า
ค่ำมืดแล้วนี่ สบายไปไปในบ้าน
บ่เชื่อ
อ๋อตัว
ฮะ
ขี่รถเขามาเบิ่งรถ
เริ่มค่ำค่อยแรงๆหกโมงแล้วได้เดี๋ยวนี้ทั้งวงกลับอยู่ทีมงาน
อึ้งเลยแม่นอลี ฟังฟังฟัง
จะหน่อยจะครับ
ฟังสิว่าให้ฟังนี่
ฮะ
เบิ่งมอเตอร์คุ้มขี้เหงื่อก่อน
มีคนในบ้านหน้าเทิงนี่
มามื้อนี่ก็แปลนมันเลยเราเฮ็ดนี่
บ่เชื่อ
เออ
บ่เชื่อว่าสาวใบกับบ่าวเทิดได้เฮือนขี่รถเข้ามาเบิ่งมื้อเช้านี่แม่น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 เข้ามาเบิ่งมาเบิ่งในรถแม่นอลีว้า
นั่นเลยว่า แม่นความเจ้าแล้วเนาะ
แม่นแม่นดีใจเลยอึ้งเลย ต่อไปนี่ขั้นได้ห้องน้ำกับอันน้ำบาดาลนี่เฮงบ่อยากเชื่อสายตา
เออถ้าเอาลายคลิปเป็นหยังเดี๋ยวนี้นะ เอาอะไรไปกล่องนี่เป็นเช้าเลยกับกกกันนี่โยมกกกันนี่ไก่เนาะหา
บ้าเถิดจนไงาย
หากงย่ออีกพอแพทย์
มาโยมบ่
บ้าเถิดจนไงาย
แม่นมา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 
บ้าเถิดจนไงายวะ
ใครที่มาเกิดอุบัติเหตุน้ำกงย่อมาดิ
บอกกับไผเลย
ข่อยเกิดมาเหตุที่หนึ่งเลย
บ่เกิดบ่เถิดเกิดอุบัติเหตุทีหนึงได้ฮะ
ข่อยก็จนว่าไม่เสียงนี่จนงัดจนงัดจนว่าพุ่งข่อยแหบแงะแหบแงะ
ล้มส่วนรถ นี่กำลังใหม่ดูพื้นๆบ่เถิดเอ้ยบ่เหลือของกินเหยื่อแต่นี่จะฮุกใส่ก็ใหม่เบิดบัดนี้
ปลาหมากหยาละมื่นปลาหยาละมื่นหน่อยหน่อยพวก
น้อยโพด
ตรงนี้
มันเป็นถ่านแห้งนี่เด้
เราลูกหน้ามาทาย
แม่นป้าดหางเพิ่งอยู่เทิงนี่บ่ได้หยังบ๊อบจนเบิดไปอุ่นเอามีมไป
เดี๋ยวใช้ประเภทเอานะ
ควันแบบนี้นะควันแบบนี้อุ่นอุ่นมีมคักๆแล้วว่ะบ่ได้เหลือ
เฮ็ดหยัง
เดี๋ยวที่แม่เทิดผ้านะซื้อมามือเดียวนะ
มืออื่นไปหาเพจเวทเนี่ยเนาะ
บ่ทิ่มหรอกเราก็ได้ย่านแต่เราไปแล้วเราไปเราลืมอีก
ไปเอามาขามนั่นแหละเด้บานนี่
เดี๋ยวเราจะหน่อยเราก็มา
ไปเอามาขามพ่อเอาพักแง่งน้ำไหนแล้วผู้ต้นขามพูด
ที่บ่ให้เราไปใช่ก็บ่แล้ว
บ่ให้เราไปใส่อะไรก็บ่ได้เด้อแต่ว่า
พูด
ไปดนๆเนี่ยก็บ่เทิดไปนำให้เด้อบ่เทิดเด้อถ้าเราไปหันไปนี่ดนนะ
ต้นขามหมูได้ไก่บูให้หน้าบูเป็นใกล้ค่อยไปผู้เป็นรักคุณอะ
เห็นบ่เราน่ะ
ใช้แน่อยู่เด้นี่ฮะ
ฮะ
ใช้แน่อยู่ว่ะ
ใครแน่บ่บ่เทิด
ไปแล้ว
อันนี้บ่เทิดก็ยังว่าใครล่ะ
ไปเพิ่นก็ยังว่าบ่
ข่อยเบิ่งแต่เจ้าข่อยก็ว่าใครอยู่ต่อไปก็ได้
ใครทิมลายอยู่ข่อยว่า
แม่นรู้จักเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
เราหูจักเฮ็ดกินเนี่ยกับห้องบาเทิดนี่นะข่อยว่าเราใครนี่แถมยังว่า ห้องค่อยนี่เราบ่มา ห้องชุดเสียงเลยบัดนี้
ใส่เบิดลงไปแล้วบ่เถิดนี่คุ้มจะเบิดลงไปได้นี่
มันหมายแหงพูดหรอวะมันคอนแหงพูดหรอวะ
ก
อ๋อ
็ตะเบิดหลายกองเลยนี่ครับผม
เบิดหลายกองบ่เถิดเฮ็ดนะจับลึกกะลีมื้อนี้นะ
เราอยากได้เด้คนอยากได้มันก็แน่นี่แหล้วพอแพทย์
อยากได้แบบนี้แหละ อันนี้ก็คือข่อยแบบว่าแนะนำเราว่าอันนั้นอันนี้แหละเราก็ทื่นด้วยนะบ่วัด
เรา
ทื่นเลย
เราอยากได้ไปเดียวก็พอแพทย์
เฮ้ย
ถามกล้าปลูกมัน
แม่น
บุกขนาดปีกายนี่ฮะ
เดี๋ยวพ่อแพทย์จะได้ลูกแพทย์บ่
แม่น
บุกขนาดเราไปก้นรถจ้างจ้างเขารู้เบิดหกล้านบาทขายไปได้สี่ล้าน
โอ้ยเว้าเลย ลูกปั่น
ลุกป่านนี้คู่ชื่อวี
ปั่น ปั่นกับผู้สวี
มีน้ำมาเว่าทั้งของเจ้าพี่ <laughs> เว่าทั้งของข่อยได้ได้
นี่ละ
บอกเธอเก่งก็ดีแห่มาคิดบ่
เอาพี่น้องเอ้ย
ลุยฮะ
ขอเถิดคนขยัน
อ้าวเรื่องอะไร
คนขยันพี่น้องอยู่ที่ไหนก็ขยัน
ขยันขยันบ่บอส
พี่น้องเลยคลิปนี้ก็ได้
หลายนาทีพอสมควรบ่
ยังไม่ได้จบบ่อยวัด
หมดแล้วใครจะไปจบคลิปเนาะมันพอลูกแพทย์ได้นาทีละพอพอลูกแพทย์ได้ห้าสิบนาทีแล้ว
คือกล้องวงจรปิดมาแล้วถ้าตัดเอาอยู่เฮือน ติดจังสี่มุมนี่นะพ่อแพทย์ทั้งนั้นทั้งนั้นเรื่องสี่มุมถ้าตัดเอาอยู่เฮือนมาดิ
สบายเนาะ
ไปบ่ได้มา
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง
อาจารย์
บ่เทิดกับบ่ได้หัวแล้ว
ถ้าเบิ่งว่าได้เฮ็ดเวียกบ่
พอเพชร
แต่เจ้ามาเลยมัน
เอาใส่กระตารถจานบอสเมื่อ
ตัดลงอย่างเดียว ก็อยู่เฮือน
เมื่อเกลือไก่พอเพชร
ตัดลง
เออปวกได้นะ
ว่าอาจารย์เทิด
บ่ต้องเปลืองน้ำมันรถอีกจะค่อย
บอกไผยังได้ปวกอย่าเฮ็ดบอกไผ
เป็นไงเทิด อันส่งข้าวอันญาติพี่น้องเราบอกว่าได้ที่อยู่แล้วบ่ส่งเลยเนาะ
บอกแม่แล้วบอก
บ่บอกไปอีกเนาะ
บอกเลยได้เพิ่น
เพิ่นฮู้เองแล้วเพิ่นก็พยายามเองบัดเพิ่นฮู้ก่อนอยู่
ป้าจะได้ยังนะ
ไม่นะฮะ
ถ้าเอาเมื่อเกลือไก่น้อยนี่บอจานบ่ทะลูจะเอาเอาเมื่อบ่เกลือไก่น้อยนี่มันยังนี่ฮะ
ไว้ไว้ไว้อย่าไปจูดเด้
ไปจูดปวก
เจ้าจะเอาไว้เมื่อเกลือไก่บ่
เอาไว้เกลือปลาพุ่นได้บอกกับไผเอ้ย
ไว้กินให้พวก
บ่แม่นเฮ็ดปวกอันนี้
ไว้กินให้พวกเด้อลูกให้พวกไปน้อยนะ
บ่แม่นเฮ็ดปวกอันนี้ได้นะ
นี่ล่ะใหม่ลุกขึ้น
โอ๊ยคันอยู่ใกล้กว่าจะเอาเมื่อเกลือปลาก็ได้นี่ฮะ
มื้อหน้า มื้อหน้าเด้อ
เอาเอามือนี่ปลาดอน
เวลาว่างๆเดี๋ยวไปกินปลาบอกกำไพแต่เจ้าว่างบ่
มันเอาบ่ได้
คือบทตึกมากินอยู่หน้าเทิด
มันเอาบ่ได้มันหก ปลาดง
เนาะ
สอดแล้วเนาะ
น้องชาก่อนนะปลาดงผูก
น้องเด็กได้น้องแล้วนะ
ซอดเอาต่อไปผ้าลูกซอด
โอ้ยไปหยิบลงเอามาเนี่ย
ให้
รุ่น
ก้อย
พ่อแพทย์ลงงมเจ้าละซอด
รุ่นมุดรุ่นมุดหาพุ่นน่ะ
เห็นพ่อแพทย์ผู้อื่นมา
ไหวแล้ว
มีป่าว่า
มันเลิกเลยพี่น้องเลยป่าในหนองมันเลิก
ป่าหยังล่ะ
อยู่หน้าหน้าอยู่ใช้ตู้นะหน้าไกลปะ
อยู่บ้านนี่เลย
มันหนาอยู่อยู่บ้านนี่นะ
อ่าง่ายๆแล้วพายหมอน
มันนั่งกินมันนั่งกินอยู่สวนรถสบาย
นั่นไปแล้วหมอบ โค้งไปแล้วแล้ว
ไปนั่งกินอยู่สวนก็ได้นี่มันแป้นมันใหญ่หนาห้าสิบหกสิบผู้สามแผ่น
หน้าเช้าหน้าเช้า ดูเว้ยป่าน่ะหน้าเช้าหน้าเช้า
เว้าในนั้นป่า
เอามาต้มกินวันในเทิดเป็นไหน
นะ
เอาบ่ได้แต่
เนาะ
ปลาขาวมันตัวครับ
คอยอยากทางยากนี่เนี่ย
ผ่ามือผ่ามือบ่กินเลย
แต่คอยอยากทางยากอยู่เอ้ย
เอากัน นี่ กันมีหม้อแหละชื่อปลานินมาต้มไปได้มื้อกินบ่บ่แม่
อืมหนักใจเนาะ
กินแน่ไหนก็ได้ค่อยนะ
สิกินตำหุ่งบ่เอา
ตำบักหุ่งก็ได้
ปลานินก็ซื้อตัวหนึงโลหนึงแล้ว
ต้มปลานิ่นก็ได้
โอ้ยหนักใจ
โลหนึงบ่แพง
บอดบ่บอดบ่นักใจกว่าในอื่น
ขนาด เอาต้มมีซะ
ตัวมีสุดละ
เนาะ
ดิวตัวมีมีเวียด
เอา บ่ได้
มีเวียดแล้ว
บ่ยีคอยกินของเวียดของแก้วเนาะพ่อลูกแพทย์
เจ้ากินของลาวบ่
บ่ไทยแล้ว
บ่บอด
มีผู้สองห่อเนาะ
ค่อยสิรับอัน
ดังไพ่บ่
ผักบุ้งบ่
ลวกบ่ ลวกมีบ่
แกะมี
แกมี
โอ้ ย
อะไรได้
ฟังไพ่ดิ
กินบ่ต้องมีใช่
ข่อยสิรับจุไผ
นั่นน่ะเพราะว่า
สองคลิปแล้วยังบ่ลงตัวกันเนาะเรื่องอาหารนี่เนาะ
ทึก
ว้าวไปชื่อๆได้คนนั้นบ่ได้มีงบซื้ออาหาร
บ่มีก็ต้องมี
เดี๋ยวไพ่เราเอา
ปากท้องเนาะเดี๋ยวต้องมี
ของขับมันเดินไปท้องไหมเนาะ
เอ
อ่า
อเตอ
บ่าวเบิด
เตอ
จับไก่มาจูบแขนเอากันเฉพาะดีนะ
บ่าวเทิดเราแห่งจัก
บ่เตอก็บ่บอดเนาะ
ข่อยสิโซเสียงใบคุ้ย
เจ้าจะบังกล้องคอยได้
สองใบวะ
ใบคุ้ยสองใบผูกแขน
มื้อนี้พุงคอยนี่
อย่าโชว์นะ
อันนี้ได้คนที่กินลาบงัวนะ
อ่า
มันสิกินหยังได้อันนี้เนาะ
เออ
ท้องบักชนชน
ข้อยกินเผลอ อะไร
จังใดก็บ่ยอมอยากกินลาบงัวเด้เนาะ
คอยกินแล้วลาบงัวมื้อนะ
บาดลูกสาวคอยเอาผัวก่อนสิมาเชิญเจ้าไปซอยจุไปจุงัวตั้งแต่มื้อ
ดินดอนที่ดินงามพี่น้อง
เริ่มต้นรถ
อย่าลืมได้ว่าวแล้วนะ
ให้ไปจับงูเอง
บ่ลืมบ่ลืมให้ไปเป็นมือสังหาร
บ่ห่านได้คอย
อ่าโทษพี่น้องเอ้ยว่าหยอกว่าบอสว่าหยอกทานเฮียบอสเพิ่นพี่น้องคน
ข่อยสิเมื่อน่ะได้ป่ะนี่เธอได้ มันค่ำแล้วนี่
ค่อยคำแรงๆหน่อยเนาะ
แม่นข้อคำลงแรงทางนี้ก็สิกลับบ้านกลับเพื่อนนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย
เด้อมืออื่นเด้อเพื่อให้ตักน้ำเด้
ไผที่ให้ก็หักแพงกันแล้ว
เนาะ
แม่แม่นคอยว่าก็จะเอากับ
หอมแก้มแล้วนะเด้อแมลงเด้อ
ทางสบายดี
หอมแก้มกันเนาะ
หอมอยู่แล้วเรื่องนั้นบ่เว้าก็ได้นั่นนะฮะ
บ่ให้เว้าเบาคำให้บ่ให้เว้าเลยนี่
ต้อง ต้องถามสร้างก่อนแล้วเพิ่นสิมาได้บ่หั่นนะ
คนมักหักแพงกันต้องหอมในตู้
นั่นแล้ว
อื่นเนาะ
แม่น
เพราะว่ายังบ่ได้คุยกับสร้างว่า
หอมแก้มซ่าง่ายไปหอมแก้มครัวได
เมื่อบ้านบาบอส
โอเค พี่น้องเออสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวกลับปะ
เด้อ ลงได้หม้อ
ทีมงานก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่าวไพ่นี่มีภารกิจพี่น้องเลยเมื่อหับลูก มาแต่โรงเรียนพี่น้องเนาะจังไดก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกคู่ทุกคนอะไรพี่น้องเลยเนาะกดแชร์กดไลค์กดติดตามคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะ ไว้พอกันผู้แลมืออื่นผู้แลพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวกลับก่อนพี่น้องเอ้ยไว้พอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีและก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เคารพรักแพงเบิดสู่คู่สู่คนเบิดทุกหม่องทุกบอนพี่น้องเอ้ย。